สวัสดีครับ บุญหลงพา FC ชมคลอง เปรมประชากรนะครับ เจ้านายวันนี้บุญหลงพามาชมสักหน่อยเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปดูรถ เก็บขยะในคลองด้วยกันนะครับ ไปกันเลยนะครับผม บุญหลงพาชมรถเก็บขยะ คลองเปรมประชากรท่านผู้ชม ไปกันเลยครับ
โอ้ รถเก็บขยะ ในคลองไหมเนาะ เก็บขยะในคลองท่าน อ้าว จะทำให้เลี้ยวเขาจะทำให้เลี้ยว เขายกขึ้น หลุดแล้วหลุดแล้ว โอ้ใช้แยก เป็นใบพัดเสียเปล่า มันโอ้มันติดเนาะ พวกเศษผ้าไปพันอยู่ เศษผ้าไปพันอยู่ โอ้ได้แล้วได้แล้ว มันน่าเรียบร้อย เอา ไปโยนไว้ เก็บเหมือนเดิมโอ้ แล้ว ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วท่าน เก็บขยะโอ้ หยุดแล้วหยุดอีกแล้ว ผ้าอีกแล้ว <laughs> ผ้าไปพันอีก โอ้ นั่นน่ะ ผ้าพันอีกทุกท่าน น่าเศษผ้า โอ้เป็นอย่างนี้เองเนาะถ้าเศษผ้าไป พันเรียบร้อย ที่จริงต้องมีตะแกรงเนาะว่าไหม ตัวหุ้มเนาะ เรียบร้อยทุกท่าน อ๋อนั่น ไปไม่ได้เลยอ่ะ เนาะ กังหันมันอ่ะ ถ้าผ้าตัวนี้ไปพันก็กังหันก็ไปไม่ได้เลย ใช่ไหม แล้วเครื่องอะไรวะน่ะ เฮ้ย เครื่องอะไรงั้นอ่ะ โอ้ โอ้ เหนื่อย นั่นเครื่องอะไร นู่น เครื่องอะไรวะ คนขึ้นไปขับได้ผมรู้